ครับหลังจากที่เราขุดไส้เดือนเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราจะพาพี่นิวนะครับเป็นนักล่านะครับ นะครับเราจะพาไปกับเชฟหว่องนะครับ <laughs> มันหองมันหอง เราจะพาไปไปไหนลูกไปทำอะไรครับไปปักเบ็ดอะไร
ไปปักเบ็ดกบ
อ่าไปปักเบ็ดกบวันนี้เราได้เบ็ดนะครับแล้วเราก็ขุดไส้เดือน นี่คือไส้เดือนของเรานะครับ ไส้เดือนที่เราขุดมาได้ ก็จะเป็นอ่าสระที่อยู่ข้างๆอ่ะเราแพนไปดูนะครับ อ่าสระที่อยู่ในสวนยางข้างๆอ่าอยู่ตรงนั้นครับอ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูเลยนะครับพาพี่นิวเดินไปเลยด้วย กับวิธีการปักเบ็ดกบจะต้องมีจอบนะครับจอบไว้ขุดลานให้ให้ให้เหยื่อวางลงนะครับเอาเดินไปเลยครับนี่ครับ ปักเบ็ดกบกันนะครับ พี่นิวเข้าไปตรงนี้ลูกเข้ามาทางนี้นี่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 
ที่วัวตะเนยออกมา
ตรงอันนี้ก็จะเป็นสวนยางข้างๆนะครับเป็น สวนยางของญาติๆนะครับ อาจจะมีสระนะครับเราเดินไปดู นู่นทางนู้นครับมองเห็นสระแล้วใช่ไหมครับครับผม
เพราะ มันมีงูเหมือนที่วัวตะเนยตายบอก
หืม
ฮะ
ถ้ามันรกมันก็มีแหละลูกเอาเดินมาดูครับ นี่นะครับนี่คือสระเป้าหมายของเรานะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ เดินไปเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคงจะเห็นกบโดดลงนะครับ ตอนนี้ยังครับ นู่นนู่นนู่น ครับเห็นไหมครับ นี่ครับสระเป้าหมายของเรา เดี๋ยวเราจะมาปักเบ็ดกบนะครับ เดี๋ยวเดินสำรวจดูก่อนครับหน้านั่นโดดลงแล้วโอ้นู่นนู่นนู่นลงแล้วครับ นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้มันลงก่อนนะครับ ตรงไหนอีกเดินมาพี่นิว นู่นนู่นนู่นโอ้ เห็นแล้วนะครับ เดินดูอีกครับ คงจะโดดลงอีก
น้ำเยอะ
อู้นาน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  โดดลงแล้วพี่นิวยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อเดินสำรวจดูก่อน ก็ถ้ามันมีมันก็จะโดดลงครับ ส่วนใหญ่กบก็จะขึ้นมา บนฝั่งนะครับตอนนี้เราจะเดินสำรวจดูรอบๆสระก่อนนะครับ ว่ามันลงตรงไหนบ้าง เราก็จะปักบริเวณที่มันโดดลงนั่นแหละนะครับ นู่นพี่นิวของเราอยู่ฝั่งนู้นครับ <laughs> โอ้มีปลากลุ่มปลาลูกปลาช่อนด้วยนะครับนั่นครับ แม่เขาจะอยู่ด้านล่างนะครับถ้าเป็นฝูงปลาช่อนแบบนี้นะครับ นั่นครับ กลุ่มเล็กๆนะครับภาษาอีสานคือปลาลูกคอกมันเป็นคอกครับก็เลย เป็นปลาลูกคอก ครับ อู้ ปลาเยอะตัวนี้สระนี้นี่มีปลาด้วยอู้ขึ้นขึ้นขึ้นมาเลย
เพราะใส่เบ็ดปลาด้วย
ใส่เลยลูก
ต้องใส่เบ็ดปลา
มามาดูนะครับ
เขาเอาใส่เบ็ดปลา
ครับโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปขุดขุดลาน ทำที่ใส่แล้วก็ใส่เบ็ดปลาด้วยครับโอเคเดี๋ยวพาพี่นิวไปใส่พี่นิวใส่ทางนู้นนะครับ ผมคงจะต้องไปขุดลานเพื่อที่ทำให้ ที่ใส่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นครับ
ตรึ
หมดแล้วบอก
กดแล้ว
มามองเลยอ้าวนะครับเราก็จะมาขุด บริเวณทำ เบ็ดกบนะครับขุดขึ้นมา ตรงนี้ขุดให้มันว่างๆโล่ง แบบนี้เลยนะครับ มา มาเรามาดู อ่านะครับ ก็ขุดเป็นประมาณนี้แหละนะครับนี่ครับ ให้เป็นพื้นที่ว่างๆบริเวณที่เขาจะขึ้นมานั่งพักแล้วก็ใส่เหยื่อลงไป โอเคตอนนี้เดี๋ยวจะเอาเหยื่อใส่เบ็ดก่อนครับ ครับเมื่อเราได้เหยื่อเสร็จแล้วก็มาใส่ประมาณนี้ครับ ติดติดกับน้ำหน่อยนะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพอกบมันขึ้นมาบนฝั่งมันก็จะมาเจอ เดี๋ยวมันก็จะมากินนะครับ แบบนี้นี่คือตัวอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ เดินปักรอบๆสระนะครับรอบๆเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่าปักได้กี่หลังแล้วก็ ผลงานที่ได้ในวันนี้ จะเป็นยังไงช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาลูกชายปักเบ็ดรอบๆสระก่อนนะครับ เดี๋ยวเราคอยมาดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ปักหลายๆหลังแล้วนะครับเรามาดูตัวอย่างหลังหนึ่งนะครับอันนี้ ปักเบ็ดกบนะครับ คือในขณะที่เราปักเบ็ดกบเนี่ยเหยื่อก็จะอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับมันก็จะได้ทั้งปลาทั้งกบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นไงครับส่วนใหญ่ผมก็จะปักแบบลอยๆเหนือพื้นน้ำนิดนึงครับ ทำให้น้ำเกิดการ เคลื่อนไหว นะครับ ด้านนี้เรามาดูครับ เนี่ยครับเหยื่อลอยๆอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ รอบๆสระก็ปักไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูกันนะครับ พี่นิวของเราก็เดินไปแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์ครับอากาศเย็นสบายพาลูกชายมาปักเบ็ดอันนี้ลูกชายปักนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าจะไม่โอเคเท่าไหร่ก็ต้อง ให้เขาปักใหม่นะครับ ฝึกให้เขาลองทำดูนะครับอันไหนที่มันไม่โอเคเราก็ต้องมาปักเองนะครับ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ สนุกสนานไปกับวันพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ นอกจากนี้เราอาจจะได้กบได้ปลาด้วยนะครับก็คาดว่านะครับคาดว่าน่าจะได้ เดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันนะฮะอุ้ยปักยากครับ โอเคครับได้แล้ว
แล้ว
ประมาณนี้ครับ
เกือบจะกระโดดเกาะนั่นน่ะเมื่อกี้น่ะ
นี่ครับหลังนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ อันนี้ลูกชายมาปักเบ็ดปลาครับ มีเหยื่อไหมดูกัน ครับ อันนี้ก็แบบนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับคือหลังจากนี้ ประมาณสัก หนึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเดี๋ยวช่วงนี้เราคงจะต้อง กลับไปบ้านไป กินข้าวก่อนนะครับอันนี้เป็นช่วงเช้าๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ
เข้าไปบ้านเลย
รอบสายนี้ครับโอเคนะครับ